สวัสดีครับ <laughs> ในคลิปนี้นะครับพอดีว่าตอนนี้เนี่ย เห็นตัวโทรศัพท์ออกมาใหม่นะครับ นั่นก็คือ iPhone 12 Pro นี่ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดมาเลยนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนี่ฮะตัว iPhone 12 Pro ตัวนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาความรู้นะครับ แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีของโทรศัพท์ iphone 12 เนี่ย Pro เนี่ยนะครับ มาโชว์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 36,900 บาทเลยทีเดียว นะครับ นี่ขอบมันเป็นยังไงครับ ขอบบางหน้าจอกว้างขึ้นนะหน้าจอกว้างนะครับ ขอบตรงนี้มันจะบางลงมา iPhone 12 Pro Max กับ iPhone 12 Pro มันต่างกันยังไงนะมาดูนะครับ จอภาพ Super Retina XDR นะครับ ขนาดอันนี้คือขนาด 6.7 นิ้ว แต่ถ้าหากว่า 12 Pro นะครับ ก็คือ 6.1 นิ้ว นะฮะนี่นะฮะเปรียบเทียบ iPhone 11 Pro กันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะถ้าหากว่าเป็นจอภาพ Retina XDR นะฮะส่วนตัวนี้นะครับคือ iPhone 11 Pro Max นะ Super จอภาพก็จะเป็นแบบ Super Retina XDR นะฮะ เหมือนกันแต่ขนาดหน้าจอต่างกันนะฮะดูตรงนี้ก็คือ 6.7 นิ้วกับ 6.5 นิ้ว iPhone 12 Pro นะก็จะเป็น 6.1 นิ้ว iPhone 11 Pro ก็จะเป็น 5.8 นิ้วนี่นะฮะโอ้โหกระจกยังไงครับกระจกยังต้องชิดซ้ายไปเลยเพราะกระจกเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเป็นกระจกโดยทั่วไปที่เราทำกันเนี่ยนะครับที่เราเห็นมันจะแตกใช่ไหมครับโทรศัพท์ทั่วไปมันจะแตกแต่ถ้าหากว่าเป็นiPhone 11 นะครับ Pro ตัวนี้เนี่ยนะ12 Pro ตัวนี้เนี่ยกระจกยังต้องชิดซ้ายเลยนะฮะคืออะไรครับมาดูกันนะว่าเป็นยังไง นะฮะนี่ ผลึกเซรามิกระดับนาโนเลยทีเดียว กระบวนการแลกเปลี่ยนไอออนคู่ทนต่อ ตกการกระแทกได้ดีขึ้นถึง4เท่าเลยทีเดียว โอ้โหมันเป็นยังไงเนี่ยมันทนนะครับก็สรุปแล้วคือถ้าเกิดตกยังไงก็ตกไม่แตกนะฮะเพราะกระจกมันเป็นอะไรครับมันเป็นผลึกเซรามิกนะฮะ ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่ผลิตขึ้นมาเนี่ยจึงต้องมีการทดสอบแล้วก็ทดลองเป็นอย่างมากเลยนะครับว่ามันออกมาแล้วมันดีจริงๆถึง ออกมาเป็น iPhone ตัวนี้นะครับ นี่ ด้านขอบนะครับของมันก็จะเป็นแบบ stainless steel นะเกรดเดียวกันกับที่ใช้เครื่องศัลยกรรมเลยโอ้โห นะครับมันเป็นเกรดเดียวกันกับที่ใช้กับเครื่องมือศัลยกรรมทางแพทย์เลยตัวนี้เกรดเดียวกันเลยนะครับโอ้โห แล้วยังไงเนี่ยตกน้ำโอ้โหมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วตกน้ำน้ำยังไงก็ไม่เข้าทนนะเรื่องทนน้ำเนี่ยลอยลำมันเลยครับตัวนี้เนี่ยรับรองนะครับถ้าเกิดถอยมาแล้วเนี่ย iPhone 12 Pro เนี่ยนะแค่ 30,000 กว่าบาทจิ๊บๆนะครับนี่สีมีทั้งหมดอยู่4สีด้วยกันนะคือPacific Blue ทองเงินและกราไฟต์แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนก็ว่ากันไปเลยนะครับแล้วแต่คนชอบ ตรงนี้นะในเรื่องของระบบ 5G กันบ้างระบบ 5G เนี่ยจะเป็นระบบไร้สายที่เร็วที่สุดแรงที่สุด นะจะว่าไปแล้วเนี่ยรับรองนะครับ 5G เนี่ยนะไวมากเลยทีเดียวสามารถรองรับได้นะครับ iPhone ใช้ประโยชน์จาก 5G ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะไอมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือตัวนี้นะครับ การออกแบบแบบ iPhone สำหรับ 5G การปรับแต่งซอฟต์แวร์อย่างลงตัวเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดคือมันคือประหยัดแบตเตอรี่ด้วยโหมด Smart Data เคยเห็นไหมครับ Smart Data ถ้าเกิดอยากจะรู้ก็ลองซื้อมาดูเลยนะครับเดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้อเหมือนกันนะครับนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นะ แต่ที่พอจะสูสีก็มีแต่ชิปรุ่นที่แล้วของเรานะครับที่ทำมานะฮะ CPU เป็นแบบไหนครับ CPU และ GPU เนี่ยเร็วกว่าชิปในสมาร์ทโฟนอื่นๆสูงสุดถึง 50% เลยทีเดียวนะครับทรานซิสเตอร์นี่มีถึง 11.8 พันล้านตัว มันไม่ใช่น้อยเลยมันมากจริงๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหชิปนี่ก็นาโนแบบเขาเรียกว่านาโนเมตรตัวแรกในอุตสาหกรรมเลยนะ Neural Engine เร็วขึ้นสูงสุดถึง 80% เลยทีเดียวนะครับส่วน Neural Engine แบบ 16 core เป็นแบบ 16 core นะครับเมื่อก่อนเรา 16 core กับ 1 core เป็นยังไงถ้าหากว่าเป็น 1 core เนี่ยนะครับ เป็น 1 core เนี่ยมันก็ สามารถประมวลผลได้เพียงแค่ตัวเดียวแต่ถ้าหากว่ามี core เยอะๆมากเท่าไหร่มันก็หลายหัวดีกว่าหัวเดียวมันก็สามารถช่วยกันคิดช่วยกันทำช่วยกันประมวลผลที่เร็วยิ่งขึ้นนะครับ และสิ่งต่อมาคือตัวเร่งความเร็วการเรียนรู้ของระบบเร็วสูงสุดถึง 70% นะครับนี่ทิ้งห่างพวกชิป iPhone ต่างๆกันเลยทีเดียวเอามาดูไอ้พวก AR กันบ้าง AR ก็คือมันประมวลผลยังไงครับ สแกนเนอร์ LiDAR นะครับ AR ระดับความเร็วแสงเลยทีเดียวสามารถดูผ่านทะลุได้นะครับตัวนี้เนี่ยนะสแกนเนอร์นะฮะบน iPhone 12 Pro จะวัดระยะเวลาที่แสงใช้ในการสะท้อนกลับมายังวัตถุ นะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทำให้ AR ในทุกวันนี้สามารถเปลี่ยนห้องนะครับให้กลายเป็นอย่างอื่นที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย NASA ก็กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า LiDAR สำหรับใช้ในการ ภารกิจดาวบนดาวอังคาร นะครับนี่มาดูกล้องกันบ้างระบบกล้องระดับโปรมีทั้งหมดกลางคืนในมิติใหม่เลยทีเดียวมาดูนะครับ มีกล้องวายพร้อมรูรับแสงขนาด 1.6 นะครับ f นะฮะ สามารถรับแสงได้มากถึง 27% เลนส์วาย ใหม่พร้อมชิ้นเลนส์7ชิ้น โอ้โห เพื่อความมันจะทำให้ ความคมชัดเนี่ย นะ แบบขอบจรดขอบเลยทีเดียวคือขอบจดขอบเลยทีเดียวเลยนะครับนะระบบ OIS ใหม่ปรับแก้ตำแหน่งได้ถึง 5,000 ครั้งต่อวินาที นะนี่คือเอามาดูในเรื่องของ 12 Pro Max บ้างเมื่อกี้ 12 Pro นะครับวันนี้ก็มาดู 12 Pro Max บ้างนะกล้องเต็มเต็ม Max เลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะกล้องเต็มเต็ม Max เลยก็จะคล้ายๆกับ 12 Pro โดยทั่วไปนะถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อยได้ดีขึ้นถึง 87% โอ้โห พิกเซลขนาด 1.7 นะครับลูเมนที่ใหญ่ขึ้น ช่วงซูมแบบ optical 5 เท่า มีแต่ที่สำคัญก็คืออะไรครับมีระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ optical ก็คือเวลาเราถ่าย มันปกติโดยสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปมันจะสั่นใช่ไหมครับแต่อันนี้มันจะไม่สั่นมันจะป้องกันการสั่นไหวได้ด้วยนะครับนี่ นะภาพถ่ายบุคคลที่พร้อมเปล่งแสงประกายทุกค่ำคืนเลยทีเดียวตัวนี้นะครับนี่ นะฮะ นะนี่ก็คือ เก็บรายละเอียดในพริบตาด้วย AI นะฮะนี่ AI มันสามารถทำได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะอยู่ในตัวนี้หมดเลยทีเดียวนะครับนี่ มาดูนะครับนี่ มาดู iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ 52 มิลลิเมตรแต่ถ้าหากว่า 12 Pro Max เนี่ยโฟกัสมันอยู่ที่ 65 มิลลิเมตรรูรับแสงขนาด 2.0 นะ f แต่อันนี้นะครับรูรับแสงขนาด 2.2 นะโฟกัสพิกเซลเหมือนกันนะครับมาดู ultra wide นี่นะครับตัวนี้ นะฮะ ตัว ultra wide เนี่ยตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นตัว iPhone 12 Pro เนี่ยทางยาวโฟกัสอยู่ที่ 12 เมตร มุมมองภาพอยู่ที่ 120 องศา รูรับแสงขนาด เราเรียกว่าอะไรนะ 2.4 f f คืออะไรนะฮะ f คืออะไรที่เราตัวเต็มอยากรู้นะฮะไปดูนะครับหรือคอมเมนต์มาด้านล่างเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับนะฮะ ส่วน iPhone 12 Pro Max ทางยาวโฟกัสอยู่ที่ 13 เท่ากันมุมมองภาพอยู่ที่ 120 เท่ากันแต่รูรับแสงขนาด เท่าไหร่ครับ 2.4 f ชุดเลนส์5 ชิ้นการปรับแก้เลนส์นะอันนี้ก็จะคล้ายๆกันมาดู Y นะกล้องตัวนี้นะครับตัว Y เนี่ยก็จะดูเราจะเห็นนะครับทางยาวโฟกัสจะเท่ากันนะครับแต่ต่างกันตรงที่พิกเซลขนาด 1.4 นะ มิว ตัวมิวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหผมลืมไปแล้วว่ามันคืออะไรนะเดี๋ยวถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยถามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะฮะส่วนโฟกัส 100% นี่ 1.6 ชุดเลนส์7 ชิ้นระบบ OSI นี่ก็แตกต่างกันตรงที่ว่าระบบ OIS นะฮะ OIS ที่ใช้การปรับแต่งแบบเซนเซอร์นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ telephoto นี่ telephoto ก็ จะคล้ายๆกันนะครับนี่และนี่คือความต่าง กันเพียงแค่เล็กน้อยแล้วแต่ว่าเราจะ ใช้ นะครับเราจะใช้แบบไหนอย่างไรมันอยู่ที่กำลังเงินของเราด้วยถ้าเกิดเรามีเงินเยอะเราซัดไปเลยนะครับนี่ ตัวนี้นะครับนี่อัตราส่วนความสว่างสูงสุดมีถึง 1,200 นิต นะไม่ใช่นิดเดียวนะครับสำหรับรูปภาพและภาพถ่าย HDR นี่มีมากกว่า 3.4 ล้านพิกเซลนะ12 Pro Max นะ ซึ่งมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน iPhone เลย นะอันนี้คือตระกูลของ iPhone นะครับนี่ ราคามันก็จะแพง นะหน่อยหนึ่งคือ 30,000 อัพเลยทีเดียวนะครับแล้วแต่ว่าเราจะ ใช้แบบไหนอย่างไร นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเกี่ยวกับตัว iPhone 12 Pro นะครับกับ 12 Pro Max นะมันต่างกันเพียงแค่นิดเดียวเลยสรุปแล้วก็คือมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากแล้วแต่ว่า เราจะชอบแบบไหนถ้าหากว่าเราคิดว่าเราชอบแบบ12 Pro เราก็ซื้อ 12 Pro มานะครับแต่ถ้าเกิดเรา 12 Pro Max เราเห็นว่าดีเราก็เอาตัวนั้นก็ได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับ มันนี่ <laughs> นะครับโอเคนะครับสำหรับ มาพูดถึงในเรื่องของ iPhone เห็นออกใหม่มาก็เลยเอาข่าวสารของ iPhone Pro มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ <laughs>